ไหนต้นเหลืองๆไม่เห็นมองไปไม่เห็นเหลืองแล้ว
ไม่เหลืองแล้วเนี่ยต้นนั้นที่กิ่งมันเนี่ยใบเต็มหมดแล้วน่ะ เนี่ยที่มี
ขาวๆอ่ะ
รอยขาวๆอ่ะ
FC ดูใบต้นขาวๆนะ
หาย เขาไม่มีเยิ้มๆแล้วหาย
โอ้ใบมาหมดแล้ว
นี่ต้นเนี้ยที่แรกเป็นห่วงกลัวเขาเนี่ยเขาก็ไม่ เขาหายเป็นแผลเยอะกว่าเขาเลยเนี่ยตัวเนี้ย
เนี่ยให้กล้องแพนนอกๆอ่ะไม่มีอาการแล้วนะ
ใช่
ใบเข้ามาหมดแล้ว
เนี่ยเพิ่งเนี่ยฉีดไป <laughs> ขาวๆอยู่ฉีดเมื่อวาน
อันนี้คือรอยฉีดตัวโปรแคลเหรอพี่แมว
ใช่
หมายถึงว่าต้นนี้เราจะเบิ้ลเนาะพวกนี้ป่ะเบิ้ลไหม
ใช่ เขาเป็นแผลก็เลยซ้ำอีกไง เนี่ยเป็นเยอะเลยตัวเนี้ยเป็นเยอะกว่าเขาเลยนะ
โอ้
ที่เหลือเนี่ย
นี่รัดใหม่นี่
ใช่รัดใหม่แล้วเนี่ย
FC รัดใหม่แล้วนะแดงๆเนี่ย แต่ว่าเพอเอิญเราพ่นโปรแคลไปขาวเลย
ใช่
<laughs> นี่คือรัดใหม่
พ่นเมื่อวานน่ะพ่นต้นด้วย
นี่เนื้อใหม่เขาแดงๆนะ FC ดู อันนี้คือตัวเปื่อยอันเดิมเนาะ
ใช่
เนี่ยตัวเปื่อยอันเดิม แล้วเขาก็ซ่อมตัวเองเห็นไหมครับ FC โอ้ดีใจด้วยอ่ะต้นนี้มันเอาลูกได้เยอะอยู่อ่ะ
เนี่ยปีนี้มีลูกนะ
เหรอเอาอีกแล้วเหรอ
ติด เนี่ย เขารัดแล้วน่ะ
นั่นไงนั่นไงกล้องไม่รู้ซูมเห็นเปล่า
นี่เนี่ย
ด้านซ้ายเขารัดด้านซ้ายรัดเนื้อมาใหม่
นี่อันนี้ต่ำเนี่ย
นี่อันนี้คือเนื้อใหม่ นี่เนื้อใหม่นะแต่ว่าตอนนี้โดนโปรแคลขาวโบ๊ะเลย <laughs> ไม่เห็นเนื้อแดง
ฉีดเมื่อวานน่ะ
เฮ้ยนี่เนื้อใหม่นี่
แต่ยังไม่เจอฝนไง
เนื้อใหม่แดงๆนะ FC เนี่ยเนื้อใหม่นี่เนื้อใหม่
ในข้างนี้เนื้อใหม่ทั้งนั้น
เนี่ยเนื้อใหม่โอ้ยตื่นเต้นพี่แมวบอกตื่นเต้นแล้วเนื้อใหม่มา คือเราไม่ต้องไปขูดไปทาไปอะไรเหรอพี่ หรือไงปล่อยมันไปงี้
ใช่ ก็เขาดีแล้วตอน เมื่อปีที่แล้วอ่ะเขายังแฉะอยู่นะ ก็ทาไอตัวน้ำมันเครื่องอ่ะกับยาลา
อ๋อน้ำมันเครื่องกับตัวยาลา
ใช่
สูตรในกลุ่มที่เราทากันทาปกติไปก่อน
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าไม่ได้ไปขูดเอาฝังเข็มอะไรเงี้ยไม่ได้ทำ
เปล่า เปล่า
นี่แตกมาหมดเลยตรงกงตรงกิ่งเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะเนื้อลำต้นนะ FC ตรงกิ่งก็แตกนะ
เนี่ย
โอ้โหเนี่ยเนื้อแดงๆเขาออกมาเนี่ย
ซ่อม
FC มาดูเนื้อใหม่ที่เขารัดมาเนี่ยตรงเนี้ยเขาเปื่อยไหมตรงเนี้ยเป็นรูยุบไปแล้วเนี่ยเขาเปื่อย แต่ก้อนนี้คือเนื้อใหม่เนี่ย ก้อนเนี้ย
ต้นนี้ปีที่แล้วก็ เขาแลออกเหลืองๆนะก็เป็นห่วงกันนี่แลฟื้นดีแล้วต้นใหญ่อะ
ต้นใหญ่แบบเนี้ยพี่แมวใส่ตัวกรีนแคลแมกเยอะไหม
ใส่3 โล 4 โลอยู่นะ 3-4 โล
ไม่งั้นไม่ทั่วใช่ไหม
ใช่
ถ้า
เหวี่ยงรอบเลย เนี่ยอันนี้เขาก็มีเป็นแผลนะ เนี่ย มันก็ไม่ลามนะ มันก็ดีเนี่ย เขาก็รัดแล้วนะ
อ๋อนี่เนื้อใหม่
เนื้อใหม่เหมือนกัน
เนื้อใหม่ FC
เนี่ยเนื้อใหม่เหมือนกัน
เนื้อใหม่อันนั้นขาวเลยเนื้อใหม่มาแล้ว
เนี่ย
จากที่น้ำอันนี้ต้องตัดทิ้งเลยเนาะ
เดี๋ยวเขาก็ผุไปเอง
นี่เนื้อใหม่มาแล้วขาวๆนี่ฝั่งนี้แดง ถ้าแบบนี้คือเรียกว่าฟื้นเนาะพี่แมวเนาะ
คือ
ก็คือต้นไม้อะสามารถสร้างเซลล์มาซ่อมแซมตัวเองได้ นี่เนื้อไม้ตรงนี้แตกดีมากเลย ขยายลำต้น
ใช่
นี่ขยายลำต้นดีมากเลย ขยายลำต้น
อันนี้ก็ใส่ครบแล้วนะใส่โปรแคลแล้วใส่
ยิปซัมเรียบร้อย
ยิปซัมเรียบร้อย
ปุ๋ย
เรียบร้อย ปุ๋ยก็
12-3-3 สิงห์ใหญ่
ใส่แล้ว
ต้นใหญ่นี่เราใส่ปุ๋ยเท่าไหร่ กิโลได้ไหม หรือเกิน
เกิน
โลครึ่ง
2 โลเลย
ต้นใหญ่ฮะ2 โลดูทรงพุ่มเดียวยาว
ใช่พุ่ม
โอ้โห
เราเหวี่ยง
6-7 เมตรอะทรงพุ่มเอา
ใช่เราเหวี่ยงปลายไฟตรงพุ่มใส่ไม่ได้ใส่โคนไงใส่ปลายตรงพุ่มรอบๆใช่
ใส่รอบๆปลายเนาะ แล้ว กรีนแคลแมกเราใช้กี่รอบอะต้นแบบป่วยๆอย่างเงี้ยของเราเนาะ หรือใส่เหมือนต้นปกติ
ใส่เหมือนปกติแหละ ยุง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 
ปกติคือมันประมาณ4 กิโล เราใส่ไปกี่รอบปีหนึ่งเอานับตั้งแต่ปีก่อนมาจนถึงนี่
3 รอบแล้วนะ
ติ๊กตอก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 หมดเวลา
3 รอบ
<laughs> ใส่ประมาณ3 รอบ
เพราะว่าก่อนดอก รอบนึงแล้วก็ตอนพอเป็นดอก รอบนึงแล้วก็ไม่ได้ใส่แล้วแล้วก็มาใส่ตอนหมดลูกตอนเนี้ยเราก็ใส่
อ๋อ โอ้แสดงว่าตอนป่วยพี่แมวก็เอาลูก
เอา
ไหว
มันได้ตั้งหลายลูกแล้วเนี่ยไอ้ต้นนู้นยังเอาเลยต้นนู้นอ่ะ
คืออยากจะบอกว่า FC มันต้องใช้พลังงานเยอะเนาะในการให้ลูกอ่ะ
แต่เขาไม่ ได้ไว้เยอะมากไง
กี่สิบ
สัก10 กว่าลูกเอง
อ๋อแล้วไป <laughs> นึกว่ากดโทษ
ไม่ได้ไว้เยอะ
เอาค่าปุ๋ยค่ายาคืนว่างั้น
ไม่ที่แรกอ่ะเราก็จะไม่ได้ไว้
จะสอยออก
นี่ไอ้คนมาแต่งเขาไว้ให้ไง แล้วเราก็เลยเอ้า
อ๋อ
ที่แรกไอ้ต้นนู้นที่แรกให้สอยดอกเลยนะสอยไม่หมดแล้วติดลูกได้
เนาะ ต้นนู้นก็น่ากลัวนะพี่แมว
ใช่
เราพา FC ไปดูต้นนู้นหน่อย
ตัวนู้นก็ไอ้ยอดเขาแห้งด้วยนะ
เนี่ย เอานี่ก็รัดเนื้อใหม่แดงนี่
เนี่ยรัดใหม่หมดแล้วเนี่ย
เนี่ยนี่เนื้อใหม่นะ FC เนี่ยเป็นก้อนเลยเนี่ยใช่ไหมพี่แมว
ใช่
ฝั่งนี้เป็นก้อนเนื้อ นี่
นั่นแหละรัดใหม่หมดแล้วนะ
โอ้โห
นี่ไงเนี่ยแล้วรากเขาอะ
ราก
รากเขาผุ
ผุมาใหม่ยัง
แล้วเดี๋ยวเขา
เดี๋ยวเขารันรากใหม่นะ
เนี่ยใหม่เนี่ยมาแล้วเนี่ย นี่ไงมาแล้วเนี่ย
แดงยัง
เนี่ยรากใหม่
รากขาวแล้ว
รากดีแล้ว เนี่ย
นี่เขาดันเนื้อใหม่เนื้อเดิมออกแตกเลย FC ดูดีนะอันนี้คือเนื้อใหม่เขาเนี่ยที่เขาดันเปลือกเดิมที่เปื่อยเนี่ยเขาค่อยดันออกเห็นไหม เนี่ยเขาค่อยๆสร้างขึ้นไป
เนี่ย โอ้ย
อุ้ย
เนี่ย ดัน
อันนี้ชัดเจนเลย
ชัดเจน
อันนี้คือรูน้ำเยิ้ม
เนี่ย
รูน้ำเยิ้มเขาซ่อมตัวเองแล้วตอนนี้ เดี๋ยวเขาจะหุ้มหมดรูนะผมว่าเนาะแต่ว่าต้องใช้เวลาหลายปีอยู่นะ
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็มิด
คือปีเดียวคงไม่ได้ทันมิดบึ๊บ
ใช่
อะไรขนาดนั้น
ใช่ นี่ต้นนี้สาหัสต้นนี้ที่แรกกลัวเขาจะตายนะต้นนี้
FC มีสาหัสกว่าต้นนั้นอีกคือต้นนี้
เนี่ย
มันยังไงพี่แมว
ยอดเขา แห้งๆนะแต่เขาก็เริ่มอันนี้ยังเหลืออันนึงแต่ข้างนอกมันดีเนี่ย
โอ้ย โอ้ยหนักจริงนะ
หนักเนี่ย
ไปนู่นเลยเกือบครึ่งต้นนู่นน่ะ
เนี่ยตรงนี้เยอะเลยนะเนี่ย
นี่สร้างเนื้อใหม่แล้ว
สร้างเนื้อใหม่หมดแล้วเนี่ย
อันนี้เนื้อใหม่แดงๆเนี่ยนะ นี่เขาก็ดันเปลือกเน่าออกนี่ดันเปลือกเน่านะอันนี้เนื้อใหม่เขาเนี่ย อุ้ยอันนี้ใกล้จะปิดหมดแล้ว เนี่ยเขาสร้างใหม่แล้วก็ดันตรงนี้ออกมาเรื่อยๆ โอ้ดีจังอะ บางคนไม่รู้สูตรเนาะบางทีปล่อยตายเลยนะ เห็นว่าเน่ารอบต้นแล้วปล่อยตายเลย
เนี่ยตัวเนี้ยที่แรกเสี่ยงอยู่นะว่าคิดว่าเขาจะไม่รอดนะ เขารัดใบข้างนอกดีเนาะ
ใช่
เขารัดเนี่ยรัดเต็มเลยแล้วมีอันเนี้ยเนี่ยที่ยังไม่เต็มคืออันนั้น แต่เขาก็ใบเขาก็ไม่เหลืองไง
โอ้มันหนักไงพี่แมว
มันหนักไงเขาแล้วเขาไม่เหลืองแล้วไง ตอนแรกเหลืองนะ ตอนแรกเหลืองนี่ดีขึ้นเยอะแล้ว
ถือว่าโซนนี้โหดเลยนะเนี่ย
ใช่เนี่ยที่เป็น มันมีกี่ต้น1 2 3
5 6 ต้น
4 1 2 3 4 5
5ต้น
แล้วไอ้ต้นนู้นเดี๋ยวนวลทองจันทร์เขาก็ไปซีกหนึ่งนะ
บ้าย
ซีกเลย แต่ดีละปีแล้วมีลูกตั้งเยอะ แล้วต้นนู้นอ่ะไม่มีแผลเท่าไรหรอกแต่เหมือนรากไม่ดีแต่ตอนเนี้ยรัดอ่อนแล้ว
โอ้
แล้วก็ฉีดไอ้โปรแคลไป ซ้ำ
ซ้ำเนาะ
ไปแหละ
คือต้องบอก FC ว่าแปลงเนี้ยป่วยอ่ะอย่าพึ่งบ้านพอมันดีขึ้นมาแล้วเราก็เริ่มประหยัด ไม่ได้นะ
ไม่ได้
ประหยัดดีไหมเนี่ย พี่แมวซ้ำเลยถูกไหม
ซ้ำ
พอปีนี้เอาซ้ำอีก เนี่ยรอยขาวๆที่เราเห็นกันเนี่ยคือเพิ่งฉีดโปรแคลไปนะ
อืม
แต่พี่แมวเนี่ย แปลงนี้ใช้ทำงานร่วมกับตัวกินแคลแมกเนาะ
ใช่
ปีที่เรามาแก้กันอะ
อืม
โหและรัดอ่อนดีมากเลย
รัดเกือบเต็มแล้วนะ
เหรอ
ลองไปดูไหม
ไปดูแต่ว่า ขอเอากระสอบแป๊บ
<laughs>
เดี๋ยวเพื่อนมาเจิม
นี่ต้นเนี้ยที่แรกเขาก็อาการไม่ค่อยดีนะแล้วมารักษามาทำทันเนี่ยเขาก็ดีแตก
โอ้
ต้นแตก
ต้นขยาย
ต้นขยายแตกนะดูเลยอะ
ต้นขยายดีมากเลย
ที่แรกอะเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวก็โอ้โหเป็น แผลเนี่ยเป็นแผลเนี่ยรอยแผลเก่าตรงนั้นนะแต่เขาเป็นไม่เยอะไง
รอยแผลเก่าอย่างเล่าเตือนให้ <laughs> เอาเรียกว่าต้นไหนไม่ป่วยดีกว่า
ต้นไม่ป่วยเหรอ
นู่น มีโชว์เขาบ้างไหม
มีเนี่ยต้นนี้ไม่ป่วย
โอ้ยต้นเล็กเหรอ
ต้นนู้นอ่ะ
ต้นไหนต้นใหญ่อ๋อ
ต้นนู้น เป็นแผลนิดเดียวแล้วต้นนู้นก็ไม่ป่วย
ทั้งแปลงมี2ต้นใน FC ทั้งแปลงมี2ต้นไม่ป่วย
นี่ต้นนี้เป็นก่อนเขาเนี่ยต้นเนี้ยแต่เขาฟื้น
ต้นนี้รัดเนื้อใหม่มาหมดแล้ว
ต้นนี้ รัดหมดแล้วต้นนี้ป่วยก่อนเขาเลยต้นเนี้ย
ต้นนั้นรัดใหม่หมดแล้ว
แล้วก็มาแตกดีขึ้นเนี่ยรอยเก่าทั้งนั้นเลยนี่
โอ้จะอุดรูแล้วน่ะ
ปีแล้วดก ต้นนี้ได้หลายลูกได้เยอะเนี่ยต้นเนี้ย
ไหน ต้นนี้ก็แบกเหมือนกันเหรอ
แบก
โอ้ สายแบกเอ้ยนี่หายแล้วเหรอ
เขาหายแล้วไง <laughs> เขาไม่เป็นแผลเพิ่มแล้วไง
ต้นไหนรัดอ่อน
เนี่ยต้นเนี้ยเขาไม่ป่วยเนี่ย สี่งเลยเนี่ย สี่งหนึ่งก็ข้างนี้ เนี่ยตรงนี้ เนี่ยเขารัดอันเนี้ยรัดสวย
สวยมาก
เนี่ย
นะครับเราต้องถือตัวให้เครดิตเขาด้วยนะเนี่ยคือตัวสร้างเซลล์ก็คือเขามีแคลเซียมสูงในการที่จะสร้างเซลล์มาซ่อมแซมตัวเอง ต้นป่วยอ่ะถ้าเราไม่ให้แคลเซียมเขาก็ไม่รู้จะเอาอะไรมาสร้างผนังเซลล์เนาะ เหมือนเด็กไม่ได้กินนม นะครับเลยไปไหนต้องแบกไปด้วย
เนี่ย ตรงนี้กิ่วเลยเนี่ย
โอ้โหมันออกเนื้อไอ้นี่หมดแล้วพี่แมว
รัดละ
รัดใหม่หมดแล้วตรงเนี้ย เนี่ยกล้องมาซูมนี่น่าจะเห็นเลยแบบว่า เนี่ยคือเนื้อแดงๆเนื้อใหม่หมดเลยสองข้างเนื้อแดง
เนี่ยไม่มีแผลใหม่เลย
ดูแข็งแรงขึ้นเยอะเลยนะพี่นะเขาเรียกอะไรนะสดใสป่ะ
เยอะ โตขึ้นเยอะด้วย
ต้นเนี่ยที่เราบอกว่าใบใหญ่กว่าหน้าที่มาปีก่อนอะ
ตัวนู้น
ต้นไหน พี่ใบแบบ วันหน้าเราใหญ่แล้วนะ
นี่ต้นนี้
ใบใหญ่กว่าหน้าอีกนะ FC
เนี่ย แถบนี้จะมีเป็นแผลมากสองต้น คือต้นนี้ก็ เนี่ยสองต้นเนี่ยนี่เขาก็ดีนี่เขาก็ดีขึ้น นี่สวนนี้เขาสวนนี้สวนวัดนะเขาก็ใช้นะ
เหรอ
ใช้ไอ้ตัวเนี้ย
หลวงพ่อก็ใช้เหรอ
ใช้
อ๋อ
แต่ไอ้โปรแคลเขาใช้ยังไม่รู้แต่ตัวนี้เขาใช้อยู่
ก็เห็นใครเอากินแคลไปถวายสังฆทานอยู่ก็เลย <laughs> หลวงพ่อโอ้ดีเลยโยม กำลังหาอยู่ <laughs> นี่ก็คือรัดเนื้อมาหมด โอ้โห สุดยอดจริงๆนะ FC แล้วใบใหญ่มากคือปีก่อนที่เรามาถ่ายกันนะนี่ให้ดูพื้นใบเดิม
ใช่ใบใหญ่
จะใหญ่ไปไหน
<laughs>
แต่ตอนนี้โทรมแล้วนะเพราะว่าเอาลูกไปเนาะ
ใช่
เนี่ยเดี๋ยวคือตอนนี้เขาเริ่มฟื้นฟูกันแล้ว เริ่มปรับสภาพดินอันนี้ปรับสภาพดินแล้วเนาะ
ปรับแล้ว
ปุ๋ยให้ยัง
ให้แล้ว
ทางใบให้ยัง
เรียบร้อย
กี่ครั้งแล้วทางใบเรา
2-3 ครั้งแล้วนะ
อ๋อตั้งแต่นู่นน่ะเหรอตั้งแต่ตัดลูกเลยเหรอ
ใบเก่าถึงไม่หลุดไง
นี่ใบเก่ายังอยู่ แน่นตึบเลย
ใบเก่าไม่ร่วง
เหรอ
บางส่วนนะใบเก่าร่วงนะแต่นี่รัดอ่อนมาแล้วใบเก่าเขาไม่ทิ้ง
ใช่
ใบเก่า
เดี๋ยวมันก็คือต้องใบสองออกมาเขาถึงจะเริ่มหมดอายุของเขา
ใบเก่าหนาก็เลยเหมือนเรียกว่าใบเยอะไง
อ๋อ
ใบหนาใบ
หนาไม่ว่าใหญ่อะดิ FC ดูดิ ใหญ่มากต้นนั้นก็ใหญ่ๆทุกต้นเลยอะ โหดจริงๆ นี่พี่แมวขอหน้าพี่แมวหน่อย <laughs> ใหญ่พอไหม ใครอยากได้ใบใหญ่ๆนะหนาเขียวๆพอไหม <laughs> โอ้ โหด ขนาดกระดุมยังเขียวตึบเลย